สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาทำไอติมกันค่ะ นี่นะคะ น้องเขาขอมานานแล้วไอติมเนี่ยขอมาก่อนใครทั้งหมด แต่ก็ยังไม่มีไม้ไอติมค่ะ ยังไม่ได้ไปกินไอติมค่ะ ก็เลยไปกินมาแล้ว ก็เลยไม่ซื้อด้วยนะ นี่ไปเอาไม้ไม้ที่กินแล้วมาด้วย เป็นไง เพราะว่าเรายุคประหยัดนะคะ กินเสร็จก็เก็บไว้นะคะ เรามาทำกันต่อเลย ก็คือพาเอาแบบนี้จำได้ไหมที่น้องเขาส่งมาให้พา เละตุ้มเปะค่ะ ไม้ติมหายไป ตรงไม้เขาเนี่ยค่ะ เป็นฟองน้ำเหมือนกัน มันเลยหลุดง่ายเห็นไหม มันเลยขาด ดึงขาดไปแล้ว เล่นกันสนุกสนานไป นี่คือแบบของเรา นี่คือนายแบบนะคะ อันนี้สูงกว่าเห็นปะ เพราะมันเป็นไอติมโบราณ <laughs> มันก็เลยมีน้ำหนักเยอะอ่ะฮะ ค่ะ เราก็อาจจะเอาไอติมทรงนี้ แต่เราเปลี่ยนลายกันดีไหมอ่ะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้ขนาดไหนยังไงเนาะ ก็แบบ ถ้าใครไม่มีแบบล่ะ เราก็เขียนเพียวๆเลยแล้วกัน งั้นไม่ต้องใช้แบบ เราเขียนลงไปที่ฟองน้ำเลย มา ลองดู เอาฟองน้ำมานะ เราก็กำหนดเลย เราอยากได้ประมาณไหน ใช้ไม้บรรทัดไหม ไม่ต้อง เอาเพียวๆเลยแล้วกันเนาะ กลัวเปลืองฟองน้ำ เอา เอากลางๆนั่นแหละ ไม่เป็นไร เราก็ขีดตรงๆมาก่อนค่ะ อือฮึ แล้วเราก็จะเอาประมาณขนาดไหน ขีดตรงๆมา ไหมสองข้าง อือฮึ แล้วตรงนี้ฐานก็เป็นตรงๆเหมือนกันค่ะ แล้วตรงนี้เราเอาเป็นหยักๆแล้วกัน อันนี้พายหยักไปเยอะไปเห็นไหม หยักเวอร์ อืม เอาเป็นแบบหยักแบบนี้แล้วกัน หยักโค้งๆแบบนี้ สักสามอัน อือฮึ เห็นไหม แล้วอันนี้ตีโค้ง ฟึบ พูดง่ายละ อ๋อฮะ ตีโค้งมา แบบนี้แล้วกัน นี่มันนิ้วมือหรือเปล่าพี่มา นี่แหละ มันจะหยักได้ไหมเนี่ย หยักสักสองไหม แบบคัตเตอร์มันจะลงไปได้ไหม ไหนเท่าไหมลองดูดิ แหมเป็นไง โอ้โห เหมือนทาบ เป็นไง เป็นไงเรา เข้าไปแล้ว โอ้โห พอดีเป๊ะขนาด ก็คือมองเอาเลยแบบมองมันแบบจินตนาการอะไรเงี้ย หรือจะเอาสักสามหยัก เอ้ย สองหยัก ไหนลองดูซิสองหยัก เออ สองหยัก เห็นชัดกว่า สองแล้วกัน อ้าว พี่ผ่าขีดไปแล้ว หนูขีดไปแล้ว โชคดีนะ <laughs> อ่ะ โอเค คัตเตอร์ คัตเตอร์ คัตเตอร์เจ๊อยู่ไหน นี่ คัตเตอร์ เอาลงเลย this is one this one เอาตรงง่ายก่อน ให้มันทะลุด้วย เดี๋ยวนะ พามีวิธีล็อกคัตเตอร์แล้วเพิ่งคิดได้นี่ ล็อกตรงนี้ <laughs> คัตเตอร์ก็ขยับอยู่นั่นน่ะ เจ๊ก็ มาเลย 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 มาเด้อ มาเด้อ มาแอว อือฮึ เดี๋ยวนะ มีฝรั่งมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอพาว่ารู้จัก อะไรนะ ใคร จิรายุทธอะ เก้า <laughs> หรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวอะไรกับไอ้สกุชชี่เราเปล่าวะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ ฮะ เจ๊ฝรั่งงงอะไรเปล่า นี่เราก็ตีโค้งไปตามความรู้สึก โค้ง หยุด โค้งอีกทีหนึ่ง หยุด โค้งอีกที โค้งใหญ่ โอเค ได้ไหม ดูสิ นี่ไง ที่ไม่ค่อยได้เอาออกให้เห็นเห็นปะ ก็เพราะว่ามันอาจจะมีติดด้านข้างกลัวเบื่อรำคาญ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ตามความจริงเลยนี่เอาให้ออกให้เห็นเห็น อันนั้นยังไม่ใช้ก็เอาไว้ก่อน อือฮึ ได้แล้วนะ เราก็มาเลาะริมกัน เลาะให้มันสวยงาม อยากจะบอกว่าฟองน้ำเนี่ย กระจายเต็มห้องเลยค่ะ <laughs> ทำไปเล่นไปเนี่ย กระจายเต็มห้องเลยนะ เนี่ยมันเลาะไม่ได้อ่ะ มันยังคง เลาะไม่ได้ เลาะไม่เข้า อือฮึ ตัวนี้มันไม่นั่นนะ เห็นไหมด้านด้านหลังนี่จะเละกว่าด้านหน้าเยอะ เพราะว่ามือนี่ต้องนิ่งมาก เราก็พยายามอย่าไปทำอะไรตรงไอ้ที่กัดมาก เพราะเดี๋ยวมันจะหายไป จริง เจ๊เคยแล้ว เนี่ย ถ้าเป็นเล็มมันเยอะเนี่ย เดี๋ยวมันหาย เห็นไหม ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ แต่ พี่พาว่ามันน่าจะเล็กกว่านี้นิดหนึ่ง เดี๋ยวเราตัด ตัดเลย ตัดลงไปแล้วกัน ครึ่งหนึ่งได้สองแท่ง เออ ดีไหม ไม่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อเหลือเพื่อขาด นะ เหมือนแบบมันเวลามันตัดแล้วมันจะเป็นแบบ ไอ้นี่ลงไปนิดหนึ่ง เราก็ต้องเล็มออกอยู่ดี อ่า ให้มันอันเล็กกว่าอันนั้นนิด โอเค ได้แล้ว อือฮะ เดี๋ยวเรามาลงสีกัน ไปเลือกสีกันนะ ก็ได้แล้วนะ กะจะเอาเป็นสีเขียวมะนาวค่ะ อันนี้ไปตัดมันอีกเห็นไหม ตัดมันอีก ไว้ควรจะตัดอีก ถ้ามันตรงแล้ว โอเคปะค่ะ เราก็เริ่มเลย สีเขียวมะนาวทำไงให้เป็นนะคะ น้ำซอสเราที่มีอยู่แล้ว เราก็ใส่สี สีเขียวไปนิดเดียวเท่าที่จะนิดได้ค่ะ มันก็จะเป็นสีเขียวมะนาวทันทีเลยค่ะ เราก็เอามาทาให้ทั่วๆเลยนะคะ แต่เราจะทำเป็นลายอะไรนั้นเรายังไม่รู้ เราก็ตามความรู้สึกเลยค่ะ ได้หมดเนาะอันนี้ทำมาพอดิบพอดีเลยนะ ไม่ได้ทำไว้เลยค่ะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็เลยเอาทำสดๆเลย อือฮึ ตรงไหนเป็นขาวๆก็เลาะเลาะริมไว้ค่ะ เอาให้ทั่วๆเนาะ น้ำซอสนี่ก็มีสูตรใหม่อีกนะ น้ำเคลือบนี้ก็ใช้แบบใหม่อีก พลิกแพงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเจ๊จะโอเค จนกว่าจะพอใจนะ ต้องรอดูไปเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย เราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ให้แห้ง แค่นั้นเองค่ะ มาค่ะ เราก็มาทำไอติมกันต่อเนาะ ค่ะ แห้งแล้วนะคะ อันนี้แห้งแล้ว ไอศครีมไอติมของเรา ก็อยากจะทำให้มันเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ทีเนี้ยก็กลัวมันจะซ้ำๆกันใช่ปะ อืม งั้นเอาเป็นเส้นแล้วกันเนาะ เส้นอย่างนี้ สักสามเส้นไหม คนละสีแบบนี้ดีไหม เพราะว่าเพิ่งไปทำซอสราดมา ใส่ไม้ก่อนไหม อ่าฮะ นี่นะ เราก็เอากรรไกรค่ะ ตัดเท่าไม้เนี่ยค่ะ ใส่ตรงนี้ เราไม่ใส่หมดนะ เราไม่ใส่ลึก อือฮึ ประมาณสักนิดนึงค่ะ ไม่เยอะ ค่ะ เราก็ใช้ไม้ติมอะ ครึ่งหนึ่งนะ ไม่ได้เอาหมด ตัดครึ่งค่ะ เราก็ใส่กาว กาวเจ๊อยู่ไหน ค่ะ บีบกาวให้รอบเลยนะ ค่ะ แบบนี้ อือฮึ แล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้เลย เห็นปะ อือฮะ อย่างนี้เลย สั้นไปไหม อือฮึ ค่ะ เอาที่เราอยากได้นะ นี่มันจะสั้นไป เพราะว่าตัดมาอันนี้จะเยอะ ค่ะ เดี๋ยวมันไม่อยู่ สั้นไป ลึกไปเดี๋ยวมันไม่อยู่ค่ะ โอเค งั้นเราก็เอาซอสราดนะ ซึ่งไปทำคลิปซอสราดก่อนแล้วค่อยมา เอาสีเหลืองอย่างเดียวดีไหม เป็นเส้นแบบนี้ ชมพู ชมพูดีกว่า ชมพูสีเดียวดีกว่า อือฮึ เราก็ขีดเป็นตรงๆไปเลยนะ แต่เหมือนจะไม่ต่อ อือฮึ อือฮึ แบบนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ ไม่ได้สิ เราต้องเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแห้งก่อนไหม แล้วเจ๊พาจะวางยังไงคะ โอเค แค่นี้ มุ้งมิงไหม วางไว้แบบนี้ อ่ะฮะ แล้วเราก็มาทำเยิ้มๆกัน เลอะเลยมือฉัน มือฉันเลอะ เราก็มาทำไส้ ไส้เอาสีอะไรดี ช็อกโกแลตเหมือนเดิมไหม อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะ เป็นช็อกโกแลตข้างใน เลอะ ฉันป้ายก่อน <laughs> ฉันหาที่ป้ายก่อนนะ อันนี้สีอะไร สีเขียว แต่อันนี้เป็นสีเขียวแล้ว ไส้สีชมพูอีกไหมล่ะ อีกไหมล่ะ สีเหลืองจะเหมือนไหม อันนี้เหมือนเดิมเลย ไม่เอา สีเขียวเข้ม อ่า เขียวเข้ม ความคิดดี ไส้ชาเขียว มีชาเขียวข้างใน พอเป็นชาเขียวปุ๊บ อัพราคาไอติมได้เลย เป็นแบบมาจากญี่ปุ่น ฮะ ทำไมมันงอละแค่ ก็ให้ไส้มันเยิ้มๆนะคะ อันนี้เราบีบตามใจฉันได้เลยนะ ไม่ต้องแบบเยอะมากน้อยมาก นี่ไม่มีกฎตายตัว ให้มันเยิ้มๆอย่างนี้ แค่นั้นเอง เสร็จแล้ว เราก็รอให้แห้ง เราก็มาใส่หมุดกัน ก็จบเสร็จเรียบร้อย โอเคค่ะ ก็แห้งแล้วเนาะ ค่ะ อันนี้มันก็หยดลงไปแบบนี้เนาะ เหมือนเลยค่ะ เหมือนไอติมหยดตรงนี้อย่างนี้เลย แต่เสร็จแล้วเนาะ พาก็คิดว่ามันโล้นไปอะค่ะ อืม งั้นเราก็ต้องโรยอันนั้นอีกทีนึงดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวบางคนแปลกใจว่ามันติดอยู่ได้ไง เห็นปะ ไม่เห็นมีน้ำอะไรราดเลยเห็นปะ ก็คือพาใช้กาวนะ กาวทาลงไปเลยค่ะ กาวตัวนี้ค่ะ อือฮึทาไปให้ทั่วๆ รอเขาแห้งก่อนค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆโรยตัวนั้นค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทาให้ทั่วๆเนาะ แล้วก็โรยลงไปแล้วเราต้องรอให้เขาแห้งเองด้วยนะคะ ก็คือว่าเขาจะไม่ติดทั้งหมดค่ะ ที่เห็นเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพอเขาแห้งแล้วมันก็จะติดแค่เป็นบางส่วนค่ะ ดูเหมือนจะเยอะเห็นปะ แต่จริงๆแล้วมันจะได้นิดเดียวเองค่ะ อือฮึ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็รอเขาแห้งเนาะ จริงๆเอาออกเลยก็ได้นะ จะรู้เลยว่าไหนติดไม่ติด อือฮึ นี่ เห็นปะ มันจะติดเป็นฟิ้งฟิ้งฟิ้งอย่างที่เรา ใส่ลงไป พอหน้านี้แห้งแล้วเราก็ไปทำอีกหน้าหนึ่งค่ะ มันจะได้สองหน้าแบบนี้ ก็ทำทั้งสองหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนแห้งกันอีกที ค่ะ ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เลอะมือเลยเนาะ ค่ะ เราก็มาติดตัวนี้กันเลยค่ะ เราก็ใช้กาวอยู่เหมือนเดิมนะคะ กาวอันเดิมสี เหลืองของเรานะคะ ใส่กาวเข้าไป ผ้าของผ้าติดที่เดียวกันเลยนะ เพื่อให้เป็นเหมือนเหมือนกันเนาะ อันนี้ติดด้านข้างอย่างนี้นะ นี่ค่ะ อ่ะฮะ น่ารักเชียว ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ เหมือนเดิม ถ้าห้อยที่กระเป๋าไปโรงเรียนนี่เก๋นะเนี่ยเนาะ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครอือฮะอย่างนี้ เรียบร้อยโรงเรียนจีน ดูข้างหน้า ดูข้างหลัง ดูข้างข้าง โอเค ดูที่ก้น <laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วของจริงนะคะ ก็เริ่มอยากถักยางแล้วนะ ยังไงพักไว้ก่อนเนาะ ใครอยากได้อะไรก็ลอง request มาว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวทำได้หรือว่ามีความ แบบรู้สึกว่าโอเคมันใช่อ่ะ ก็เดี๋ยวจะทำให้นะ นี่พวกศิลปินก็อย่างนี้นะคะ พวกตีดนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เอาพาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปไอติมอันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ